เรื่องที่จะทำตัวเกเรหรือทำตัวเหี้ยๆนี่ก็คือมันเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย สำหรับผมนะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นแต่เราอะเป็นเรื่องที่มันจะเป็นมีเรื่องหรือกระทบกระทั่งกับใครในโรงเรียนเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่แล้วเพราะว่าผู้ชายมันล้วน เพราะฉะนั้นมันก็หลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ไม่ได้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
ผมโจ๊กครับ อัครินทร์แล้วก็รับบทใน 4Kings เป็นมดครับ ด้วย character เขาก็คือเขาไม่ได้เป็นคนพูดเยอะเวลาที่ มีปัญหาหรือเกิดเรื่องขึ้น ก็จะใช้กำลังซะส่วนใหญ่
อย่าให้กูเจอแม่งแล้วกัน เตรียมตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยสัส
พุทธก็จะบอกว่าวิธีของพี่มดเนี่ย เป็นแบบไหนวิธีคิดแบบไหนการแสดงออกแบบไหนที่มาที่ไปทำไมเขาถึงเป็นแบบไหนทำไมถึงใช้ แต่กำลัง อาจจะใช้ความที่มันแรง ในการแก้ปัญหานะครับในยุคนั้น
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้ อยู่ที่ว่ามึงอะจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมาย อยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว